เอก เอกไปไหนมา ไปกินเหล้ามาอีกแล้วใช่ไหม นี่จะไม่ฟังแก้วบ้างเหรอ แก้วเป็นเมียเอกนะ วันๆก็แต่กินเหล้าไม่ทำอะไรสักอย่าง
จะบ่นอะไรนักหนา บ่นไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกนะ
นี่ขนาดแก้วบ่น เอกก็ยังไม่ฟังเลย ก็แต่เดินหนี เอกก็รู้ว่าที่บ้านค่าใช้จ่ายมันเยอะแค่ไหน
เออ รู้อยู่หรอก
รู้แล้วทำไมไม่ช่วยแก้วประหยัดเงิน วันๆก็แต่เงินที่แก้วหามาไปซื้อเหล้าหมด แล้วไหนเอกสัญญาว่า เราจะเก็บเงินสร้างบ้านด้วยกันไง เอกทำตัวแบบเนี้ย ใครจะอยากอยู่กับเอก
เออ ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่สิวะแก้ว จะไปไหนก็ไปดิ ไป ออกจากบ้านกูไปเลย ออกไป โถ่เว้ย
เมื่อไหร่เอกจะมาหาพลอยสักที พลอยคิดถึงเอกจะแย่แล้วนะ
โทรศัพท์อยู่ไหนวะ
เอกกำลังหาอะไรอยู่
เอกกำลังหาโทรศัพท์อยู่อะเห็นโทรศัพท์เอกบ้างไหม
ฮัลโหลเอก เมื่อไหร่เอกจะมาหาพลอยสักทีเนี่ย
แก้ว ฟังเอกก่อนนะ เอกอธิบายได้
จะให้ฟังอะไรอีกล่ะ
เอกก็แค่เล่นๆเองเอกไม่ได้จริงจังเลย
แค่เล่นๆ เอกเห็นแก้วเป็นตัวอะไร เห็นเป็นของตายที่เอกจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ ปล่อย
เอกไม่ปล่อย
บอกให้ปล่อยไง ปล่อยมือฉันไอ้ ปล่อยไอ้บ้าไอ้ชั่วไอ้สารเลว
อ๋อ
ผู้ชายเฮงซวย
เออ มึงจะไปไหนก็ไปเลย กูไม่ง้อมึงหรอก อีประสาทเอ้ย แก้ว ให้อภัยเอกเถอะนะ เอกสำนึกผิดแล้ว
มันสายเกินไปแล้วเอก แก้วตัดสินใจแล้ว เราเลิกกันเถอะ
แต่แก้ว แล้วจะให้เอกอยู่ยังไงอะ ในเมื่อชีวิตเนี้ย เอกก็มีแค่แก้ว พ่อกับแม่เอกก็เสียไปหมดแล้ว
แล้วตอนที่เอกมีแก้ว ทำไมเอกไม่ทำดีกับแก้วบ้าง เอกก็อาจจะทำร้ายจิตใจแก้ว และเอกก็ยังจะให้แก้วกลับไปอยู่กับเอกอีกงั้นเหรอ
มันไม่ใช่แบบนั้นแก้ว รอบเนี้ยเอกสัญญา เอกจะดูแลแก้วอย่างดีเลย
พอเถอะเอก มันสายเกินไปแล้ว เอกกลับไปเถอะ อย่าให้แก้วกลับไปมีชีวิตที่น่าสมเพชแบบนี้อีกเลย กลับไปเถอะเอก เอก
อ้าวแก้วนี่แก้วกลับมาหาอีกแล้วใช่ไหม
ไม่หรอก ที่แก้วมาวันนี้ แก้วจะมาขอหย่า นี่เอกสาร
แก้ว เสร็จหรือยังเนี่ย ผมรอนานแล้วนะ
แล้วนี่ใคร
แฟนใหม่แก้วเอง
ไอ้เหี้ยนี่ใช่ไหม
เฮ้ย
มึงแย่งแฟนกูใช่ไหมไอ้สัส
เอก หยุดหยุด
มึงแย่งแฟนกูทำไม
หยุดเอกแกบอกให้หยุดไงพอได้แล้วหยุด แก้วบอกแล้วไง ว่าเรื่องของเรามันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เอกอย่าให้แก้วไปทนกับนิสัยแย่ๆของเอกแบบนั้นอีกเลย ปล่อยแก้วไปเถอะ ปล่อยให้แก้วไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้เถอะ แล้วเอกสารนั่น ก็เซ็นให้แก้วด้วย ถือว่าแก้วขอเป็นครั้งสุดท้าย พลเป็นอะไรไหม
ไม่เจ็บหรอก ผมว่าเรากลับกันดีกว่า